มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งงัวสาวน้อยพุ่นครับ ราคา แปดพันเจ็ดร้อย ออกแล้วเรียบร้อย ส่งบ้านพรมนิยมครับตำบลสวาท อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรครับ ตัวนี้ของของพี่จ้าครับมาส่งคุณแม่นี่ครับพี่จ้า สามสามตัวนี้ของพ่อว่านครับสามตัวนี้ของพ่อว่าน แม่ลูกแล้วก็แม่นี่ครับ สงสัยเป็นแม่แม่สาวบ่นี่ สิขึ้นละมั้ง นี่ของบ่าวตึงครับสาวน้อย สาวน้อยกำลังเขามู นี่กำลังขอเหรียญน้ำมูนี่ ส่งคุณพ่อสนั่นคือเก่าครับ เพราะว่ามาแต่ปีกาย ปีกายหรือปีก่อนล่ะ มาอยู่รอบหนึ่งอันนี้มารอบที่สอง นี่ เนื่องจากคุณพ่อเมาเหมือนของแล้วสุดก่อน ขายงอออกไป เลยนำเขามาใหม่ ผมจะได้หาโต หาโต สิสิคิดว่าเสียจักโตครับ <laughs> งบจักโตงวันนี้ <laughs> หาอีกจักสองเด้อพี่น้องถ้าถือใจ สีแดง หาสีแดง บ่ทันมีงัวทองนะแม่เนาะ เอางัวทองว่าวันนี้ <laughs> งัวทองใกล้ใกล้คลอด <laughs> ของพ่อว่านบ่มักบ่ของพ่อว่าน
สีตกมัน
โอ้ยสีสีบ่เข้าท่าเด้อพ่อว่าน
สีตกขายไป
<laughs> หาสีแดงๆนี่เด้อ
แต่ว่าตัวนี้แล้วงามครับของพี่จานี่
เออของพี่จ้าสีเข้มๆนี่เนาะอืม นี่สีเข้มๆ พอดีมาใส่ลูกเขาจังหน่อย
ได้มู่แล้วบานนี้น้อย
อืม พื้นที่ พื้นที่ก็กว้างขวางคือเก่า ยางก็กรีดคือเก่านะพ่อเนาะ ยางก็กรีดคือเก่า ยางก็กรีดคือเก่า อ่าเมื่อนี้ได้ได้เสือมาโหลหนึ่งให้คุณแม่กับคุณพ่อเลือกเอาครับคุณว่าเอาเสือมาฝากในเด้อคุณแม่คุณพ่อว่าพอดีผลิตออกมาใหม่ๆให้เลือกสีก่อนหมู่เลย คุณพ่อนี่เสียวสีเขียวนี่ สีเขียว หรือสีน้ำเงินนี่ล่ะ
หาเสือมาฝากเอฟ
<laughs>
ซี
เสียบ่าวตึงใส่โกโก้ใส่แล้วก็หาเกี่ยวหญ้าฉันแล้วบ่นี่ใส่ละดูโลดเด้ พุ่นน่ะเบิ่งครับนี่ยกโชว์เลยนี่ยกโชว์เลยสุดยอด ใครอยากได้เสือบ่าวตึงครับพี่น้องครับสั่งง่วงก็บ่าวตึงเด้อ <laughs> สั่งตัวหนึ่งก็ให้ตัวหนึ่งสองตัวก็ให้สองตัวอ้าวสุดยอดขอบคุณคุณพ่อสนั่นกับคุณแม่ยังนี่
แม่ซิ่ง
แม่ซิ่งแม่ซิ่งโอ้ยซิ่งสมซื่อ <laughs> สุดยอดอีหลี โอกาสหน้ากะสิอุดหนุนใหม่ถ้ามักเด้อจังสิอุดหนุนคันบ่มักบ่อุดเด้ <laughs> ต้องมักซะก่อนพี่น้องเอามายังเป็นตาเลี้ยงเอาขอบคุณคุณพ่อครับนี่ปัจจัยให้บ่าวตึงครับพี่น้องครับพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน นี่นี่พุ่นน่ะอุ้ยตีลังกาแล้วพุ่น <laughs> เอากำลังเข้าหมู่ครับกำลังเข้าหมู่ กำลังเข้าหมู่ อย่าพากันหนีอีกเด้อหนีขายอีกเด้อคุณพ่อว่า <laughs> อย่าพากันหนีเด้ออยู่ดีๆ เออพอดีพอดีมีหมูตัวน้อยๆมีหมู คลิปนี้บ่าวตึงปทุมราชครับเดี๋ยวเดินทางกลับกันเด้อมาไว้กลับไว้ครับมื้อนี้ครับเนื่องจากเป็นลงทางอยู่ข้าวหนึ่ง ลมแห้งเหลือเกิน จี พี เอส พาล้วน ขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับผม